สลาดแล้วตอนนี้ได้เต็มตัวแล้วเป็นไงบ้างก็ตื่นเต้นครับก็นี่เป็นเรื่องแรกด้วยที่มาทํากับพี่ชอนแล้วก็คือหมถึงว่าเป็นเรื่องแรกที่เราเรารับงานหลังจากเป็นนักแสดงอิระก็ก็ตื่นเต้นครับจริงๆท่าง่ายจากการทํางานไปนานไม่ยัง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 ทำงานอยู่เรื่อยๆก็ติดโควิดเหมือนกับนักแสดงทุกคนแหละครับพอพอได้ออกมาแล้วแบบฟิลการทํางานมันเหมือนเดิมหรือมันต่างเดิมไหมกับการไม่มี ก็จริงๆต้งองบอกว่าเนื่องจากนี่เป็นงานแรกเนาะมันก็คือเป็นการเรียนรู้ของผมว่าว่ามันจะต่างหรือว่ามีอะไรยังไงอะไรครับก็เรียกว่าเป็นโลกใหม่ดีกว่า,นา,นนานรจริงๆมาตัดสินใจนานในช่วงที่กำลังช่วงโควิดนี่มันจะต้องนานๆครับจริงๆตัดสินใจมาสักพักใหญ่แล้วครับแล้วก็ประกอบกับตอนของช่องสามมันหมดสัญญาพอดีก็เลยขอเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าเราเราจะขอลองแบบไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะรับงานได้มากขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าแบบเออข้างนอกเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเาตอนนี้เราพอใจว่าเราอยากออกจาการไม่อยากจะทำแล้ววงการอ๋อที่ให้สัมภาษณ์ไปอันนั้นหลายปีแล้วครับอันนั้นหลายปีแล้วเห็นเห็นพาดหัวข่าวอาจจะมีสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเมื่อวานอะไรเงี้ยแต่จริงๆอันนั้นเป็นเรื่องหลายปีแล้วครับก็ก็อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้อยากออกแล้วครับตอนนี้อยากอยู่แสดงว่ามเมนั้นมัน มันแค่เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าโมเมนต์ดาวๆของเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออเฟลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอะไรที่มันทำให้เรากลับมาคึกอีกครั้งว่าเราก็ผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับให้โอกาสดึงเรากลับมาทํางานแล้วเราพอกลับมาทํางานที่นี่เรารู้สึกว่าเออเราเราก็มีมีผู้ใหญ่เมตตาแล้วเราก็ทําได้มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเนี่ยก็ทําต่อแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วโอเคขึ้นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ยังยังตองตัดสินใจไม่ไม่ต่อสัญญาแบบเนี้ยมันมีความคิดว่าแบบวิ้แบบเราออกมาเราจะงานน้อยลงก็ <_ d distractions> จริงๆต้องบอกว่าช่อง3าเนี่ยเป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือนเซฟโซนของผมเลยคือรู้สึกว่าแบบเราเราก็เราก็เกรงใจผู้ใหญ่แล้วก็ให้ความเคารพเขาแล้วก็ตรงนั้นน่ะคือมันมันเป็นเซฟโซนของเราจริงๆเราเราออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อหรือมั่นคงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็อยากลองท้าทายตัวเองดูว่ามันมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมากน้อยแค่ไหนอะครับ จะมีการรับงานเองมันต้องแบบยังยังมีผู้จัดการส่วนตัวมีมีผู้จัดการครับก็มีผู้จัดการช่วยดูสแกนงานให้ครับอย่างงี้นอกจากงานละครเองแล้วอื่นๆตอนนี้มาจีบจีบแล้วะเรื่องอื่นๆไปซึ่งพวกงานพิธีกรอะไรยังยังก่อนครับอันเนี้ยก็ก็ทํางานด้านการแสดงไปก่อนครับสิ่งที่เราคาดหวังจากการเป็นนักแสดงอิสระยะเวานี้ยแบว่าได้เรียนรู้อะไรยังไรบ้างกับเรี่งก็ หลักๆก,ก็จะเป็นเรื่องของของประสบการณ์ที่ได้ได้แบบเจอกองใหม่ๆเจอนักแสดงหน้าใหม่ๆเจอบรรยากาศการทําง,งานใหม่ๆอะไรอย่างงี้ครับหลักๆเลยเพราะว่าจะได้เร,เรียนรู้ว่าแบบเราเราพัฒนาตัวเองไปได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้มันยากไหมกับการที่เรามาเป็นนักแสดงอิสระในช่วงโควิดอย่างนี้แล้วมาตัดโอกาสการทําง,งานของเราไปนะ<อ>ผมว่าก็จริงๆมันเป็นทั้งมีทั้งดีและไม่ดีคือสอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าเออเราพร้อมแค่ไหนที่จะออกมาเป็นอิสระอะไรอย่างนี้ครับ พี่หนิงสนใจมาด้วยอะไรนะครับพี่หนิงอ๋อพี่หนิงไปออกรายการก็ก็พี่หนิงก็ทักว่าเออหน้าตาเราเนี่ยพี่ชอบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยหมอะเหมาะไปเล่นอะไรอย่างงี้ได้ไหมนะครับก็คุยคุยกันเดี๋ยวต้องรอรอบอกผู้จัดการเลยครับแต่ก็พร้อมรับงานเนาะพร้อมรับงานเสมอครับยินดีครับเนื้อหอมไหมครับเพราเป็นนักแสดงก็รู้สึกว่ามีมีคนติดต่อมาเยอะครับก็ดีใจที่มีคนคนเมตตาเยอะครับ ความ <c oughs> รัก,รกค่ะความรักเห <c oughs> รอครับผมกวุ้มไมครับกุ้มครับนี่คือ <c oughs> คือคือ,คอตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าแบบว่า,แบบวาความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยคือไอ้นี่เป็นถึงขั้นเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นน้องที่สนิทกันครับผมอย่าเพิ่งคนเข้าใจจิ้นกันมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็สนิทกันมากแล้วก็ล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่องพูดแม่น้ำโขงด้วย อะไรอย่างนี้ครับกแต่พี่เข้าใจมึงกระตอกว่าเราเป็นแฟนกันนะเข้าใจอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้นจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับใจเย็นๆเนาะยังยังไม่ผมยังบอกได้ว่าผมยังโสดแต่ว่าไม่เต็มปากเต็มคำแล้วกันก็มีคนคุยอยู่ไหนมันไม่เต็มบ้างคำไหคคือเราเราเราเป็นคนเลือกเยอะแล้วเราต้องการมั่นใจในเรื่องเรื่องของความรักเรื่องของอะไรนี้มากทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นแฟนกัน ยังไม่อยากให้เข้าใจอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ยังคือคือคือหมายถึงว่าเรื่องเรื่องคู่จิ้นเนี่ยคือคือเข้าใจว่าแฟนคลับเชียร์มากๆแต่ก็ก็อยากให้เชียร์คู่จิ้นคู่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทํางานร่วมงานกับนักแสดงอื่นด้วยอะไรเนี่ยพราะคนเข้าใจถึงว่าเป็นแฟนกันเราคุยกันไหมหรือว่ายังไงก็คุยกันได้คุยกับน้องไปกองก็เจอนตลอดก็คือจริงๆน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีคนจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เราคุยคนนั้นน่ะที่ไม่เต็มปากใช้อุ้มไหมคะไม่ใช่ค่ะ เพรเขาเองเลยคนที่เราไปก็รู้เองเขามาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นงานครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะคนนอกวงการะครับอ่าไม่บอกได้ไหมเรื่องนี้แต่ว่ากับคุณก็ไม่ใช่อะไรอ่าคือกับน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าคือเราเราสนิทกันมากน้องยังไม่อยากให้เข้าใจผิดไปถึงขั้นนั้นแค่จริงแต่ไม่จริงอ่า ทำงานกันได้ทำงานกันได้กินได้เลยแ h ปปี้โอเคขอบคุณครับ